สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ใต้ชนบทมาแล้วเพื่อนๆมา วันนี้ยายจะมา ถอนหญ้าออกจากกระเทียม ตอนแรกว่าจะถอน ตอนนี้ถอนไม่ไหวแล้ว มันเยอะเกิน ยายจะ ก็ช่างเหอะเนาะเนี่ย จะเอา อันนี้มา ทางทางหน่อย ทางทางไว้อย่างนี้แหละ คือว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเปียกมากเลย มันแฉะมากเลยนี่ ทางทางนิดๆหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวค่อยมาถอนกันทีหลังเนี่ยจะ ไอ้นกนี่มาร้อง <laughs> มาร้องแข่งกับยาย นะเดี๋ยวยายจะถาง ถางให้ดู ถางปกติยายจะใช้มีดแต่อันนี้มันเยอะเกินไม่ไหว เลยจะถางถางนิดๆหน่อยๆยุ่นพี่มือ อากาศดีอากาศดี เดี๋ยวมาทำกันเนาะ ฟังเสียงนกร้องเอาแล้วกันนะ อันนี้จะถอน ต้นแมงลัก มันอาจจะไม่สะอาดเท่าที่เราใช้กับมีดเนาะเพราะว่า อันนี้ยังไม่ได้ทำเป็นจริงๆจังๆ เดี๋ยวสัก ให้ดินมันแห้ง ให้ดินมันแห้งก่อนยายจะ มาทำ จริงๆจังๆโอ้โห โอ้โห แรดิทขึ้นเองแรดิทขึ้นเอง เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่เดี๋ยววันไหนไปเก็บผักมาเก็บผักจะเก็บไปกินนี่ไม่รู้ว่าแก่เปล่านะ <laughs> มันขึ้นเอง เนาะ เพราะว่าปีก่อนนั้นมันแก่เม็ดมันเยอะ มันก็เลยขึ้นเอง ปีนี้ปีนี้ ไอ้นั่นขึ้นเร็วมากเลยหญ้า หญ้าขึ้นเร็วมากเลยเพื่อนๆ กระเทียม กระเทียมนะ ปลูก ไม่ต้องรดน้ำเลย ถอนรอถอนหญ้าอย่างเดียวเนี่ย ตั้งแต่ยายปลูกไม่เคยรดน้ำนะ ฝังไว้ตั้งแต่เดือนตุลา เนี่ยแล้วก็รอถอนกินอย่างเดียว รอถอนหญ้ากับถอนกินน้ำไม่ต้องรด ยายแต่ทางทางทางทิ้งไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวรอให้ดินมันแห้งยายจะมาทำอีกรอบหนึ่ง เนาะไม่ได้ทำอะไรมากนี่ แค่ทางทางทิ้งไว้ นี่อันนี้ก็สตรอเบอรี่นี่เห็นสตรอเบอรี่กัน ยายก็ทางทางทิ้งไว้เหมือนกันเดี๋ยวให้มันโตกว่านี้ก่อนค่อยมาทำให้มันสะอาดสะอาด เนาะ ไม่มีไก่ถ้ามีไก่ก็เก็บไปให้ไก่กินแล้วนี่ ผักลืมผัวทั้งนั้นนะที่เขียวๆนั่นน่ะ มาหยุดกินสตรอเบอรี่ก่อนเพื่อนๆ <laughs> ห่อสตรอเบอรี่มากิน ซื้อมา กี่วันแล้วเนี่ยซื้อมาวันไหนซื้อมาเมื่อวานเหรอ ต้องทำพริกเกลือมากิน กินเปล่าๆมันจืดๆมันไม่เหมือนของเรา ถอนหมวกหน่อย เสื้อแดงสตรอเบอรี่แดงมันจะเข้ากันไหมเนาะน่ะ พี่เหมือนไม่กินเลย ถ้ากินก็ลองชิมสักลูกหนึ่งอะไรเงี้ยเขาว่ามาเขาว่ามันไม่อร่อย ฝรั่งเขาจินเขาจิ้มเขากินจิ้มพริกเกลือไม่เป็นเนาะ อืมบลูเบอรี่ก็มีนะคะ ลูกโตๆอือ <laughs> อยากไลฟ์สดอีกเด้ ตอนนี้หกโมงไอ้สี่โมงกว่าบ้านเราก็สี่ทุ่มเนาะยายตายังกินสตรอเบอรี่อยู่เลย อื จืดมากเลยเพื่อนๆ ไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อยไม่ได้โกหก ไม่เหมือนที่ยายซื้อที่วังน้ำเขียววันก่อนอร่อย อันนี้มัน ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้มาจากประเทศอะไร จิ้มพริกเกลือมันก็ได้ความ หวานความเค็มของพริกเกลือเนาะ จิ้มพริกเกลือมันก็ได้อยู่นะแต่ว่า ถ้ากินเปล่าๆไม่ได้ ขนาดไอ้ลูกเล็กๆบ้านเรามันยังมีรสชาติกว่าอีกนะ อืม อันนั้นพูดตามความจริงเนอะ แต่คนเห็นก็นึกว่าอร่อยเนาะ อืม จิ้มพริกเกลือมันก็อร่อยอยู่ ช่วงนี้ คือยายบอกแล้วว่ายายไม่ชอบไม่ไม่ค่อยได้ซื้อผลไม้กินแต่ว่าช่วงนี้ อยากลองกินผลไม้อะไรก็ลองซื้อกินไปเลยช่วงนี้เพราะว่ามันยังไม่มีผลไม้ ต่อไปเดี๋ยวผลไม้ในสวนมาเต็มเราก็จะซื้อผลไม้อย่างอื่นกินก็จะได้ตังค์เนาะอืม ก็เลยซื้อช่วงนี้กินอยากลองกินอะไรก็ลองกินไปเลยช่วงนี้ พอเรามีผลไม้ตั้งยี่สิบกว่าอย่างเนาะในสวนเนาะ จะไปซื้ออย่างอื่นกินทำไม อือหือ ไปเดี๋ยวไปทำงานต่อ กินตรงนี้มันได้มันเขาเรียก เขาเรียกว่าอะไร มันได้อรรถรส คือกินในบ้าน ไปกินในบ้านมันก็ยังไงยังไงเนาะอันนี้ทำงานเหนื่อยๆมาก็พักพักเหนื่อยก็กินอันนี้นะมันก็โอเคอยู่เนาะ เราทำงานเหนื่อยๆก็ได้ผลไม้กิน พี่เหมือนเขากำลังซ่อม <coughs> เล้าไก่เขา แต่ว่า ถ้าทำหนักๆแกก็เรียกยายเนาะแต่ว่าตอนนี้แกกำลังรื้อรื้ออันเก่าออกมั้ง ถ้ามันแดงเต็มที่ พอมีรสชาติหน่อยนะ ถ้ามันแดงเต็มที่นะ อืมอันนี้พอมีรสชาติหน่อย เพราะเก็บมาไม่ค่อยแดง เห็นไหมยังไม่ค่อยแดงเลย มันก็เลยไม่ค่อยมีรสชาติ ไป ไปทำงานต่อ ขอไปทำงานต่อก่อนเด้อไปเข้าบ้านดีกว่าเพื่อนๆสี่โมงครึ่งแล้ว สี่โมงสี่สิบแล้วนี่สตรอเบอรี่ก็ได้มาถึงนี่นี่ ขุดๆไว้อย่างนี้มันก็ไม่ตายหรอกอากาศมันเย็นเนาะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาทำต่อ ยายจะขุดดอกไม้ไปปลูกที่อื่นก่อนนี่ ดอกไม้ทั้งนั้นเลยเสียดายมัน ขุดทิ้งตั้งเยอะแต่ก่อนต้นมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ปลูกหรอก มันมาขึ้นเอง ทีนี้เม็ดมันร่วงมันก็เลยขึ้นเต็มเลย เนาะ ไป เดี๋ยวมาทำต่อวันหลังวันนี้แค่นี้เลย จะห้าโมงแล้ว อืม บรรยากาศ สี่โมงสี่สิบ คิดถึงคิดถึงคิดถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะทำให้นั่นก่อน ผสมปุ๋ยเพาะผักเพาะผักก่อนเนาะ บรรยากาศนกเริ่มไปนอนแล้ว นกเริ่มเงียบแล้วมันเริ่มไปนอนแล้ว <laughs> กระเทียมกระเทียมกระเทียมหนูปลูกทิ้งไว้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย ถอดเสื้อออก <laughs> ร้อน ให้ดู ให้ดูแบบ อย่าอย่าอย่า